เมื่อมีอาการคันหรือตกขาวปริมาณมาก ผู้หญิงส่วนใหญ่มักนึกถึงการติดเชื้อราในช่องคลอด บางคนอาจไปหาซื้อยามาใช้เอง ใช้ครบบ้าง ไม่ครบบ้าง จนเกิดปัญหาเรื้อรังตามมา ซึ่งจริงๆ แล้วอาการคันและตกขาวเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งจากการติดเชื้อรา แบคทีเรีย หรือไวรัส หรือไม่เกี่ยวกับการติดเชื้อ เช่น ความเป็นกรดของตกขาว หรือสิ่งแปลกปลอมที่ตกค้างในช่องคลอด รวมถึงการติดเชื้อไวรัส HPV ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูก ดังนั้นก่อนที่จะซื้อยามาใช้เอง ควรได้รับการประเมินจากสูตินรีแพทย์ก่อนนะคะ โดยเฉพาะในการใช้ครั้งแรก อาการของเชื้อราในช่องคลอดที่เด่นชัดที่สุดคือ อาการคัน ซึ่งมักจะคันค่อนข้างมาก โดยจะครอบคลุมบริเวณฝีเย็บ หากคันเฉพาะบริเวณแคมใหญ่ อาจเกิดจากการติดเชื้อราที่ผิวหนัง หรือหากมีเชื้อราอักเสบในช่องคลอด ก็สามารถคันที่ปากช่องคลอด และที่ฝีเย็บได้เช่นกัน หรือสาเหตุอาจเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งอาจมีอาการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ หรือแสบเมื่อปัสสาวะโดนที่อักเสบได้ ซึ่งการสังเกตตำแหน่งที่คันก็อาจจะไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนได้นะคะ ทางที่ดีควรเข้ารับการตรวจกับสูตินรีแพทย์ เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด เพื่อทำการรักษาอาการคันให้ตรงจุดค่ะ การรักษาเชื้อราในช่องคลอด รักษาหายได้ด้วยยากิน ยาเหน็บ และยาชนิดครีม ซึ่งการเลือกใช้ยาแต่ละชนิดให้ถูกต้องเหมาะสมนั้น ควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรที่รักษา เพราะหากกินหรือเหน็บยาเองอาจทำให้เกิดอันตราย แถมมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้นะคะ ซึ่งการป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราในช่องคลอดทำได้โดย อย่าใส่เสื้อผ้าที่คับอึดอัด อย่าปล่อยให้บริเวณช่องคลอดชื้นแฉะ เวลารู้สึกร้อน หรือเหนอะหนะบริเวณปากช่องคลอด ควรทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง อย่าเอาผ้าอนามัยแผ่นเล็ก ปิดปากช่องคลอด เพราะจะยิ่งอบให้ร้อนมากขึ้น อาการคันหรือตกขาวจากเชื้อราในช่องคลอด ถือเป็นภัยเงียบที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากให้เป็น แต่หากเป็นแล้วควรดูแลใส่ใจรักษาอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้โรคลุกราม หรือกลับมาเป็นซ้ำ หากมีอาการผิดปกติอย่านิ่งนอนใจ ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางได้ที่ ศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลธนบุรี ดูแลสุขภาพของสตรีครบวงจรนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ความห่วงใยมีให้เสมอ โรงพยาบาลธนบุรี
ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thonburi Hospital Channel นะครับ